พี่คิดว่าไงบ้างพี่
โอ้ยแมตช์แรกก็ต้อง3แต้มดิใช่ไหมประเดิมหัวได้สวยหน่อยอ่ะ 3-1 3-1
3-1ให้ใครดีอ่ะ
มองกล้องดิมองกล้อง
ถ้าเรานำ2-0แล้วคุณอย่าคิดว่าคุณจะได้แต้มจากเรา
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหกว่ามันจะมาเสียเข้ามาเองได้ ให้ผมถือกระเป๋าให้ว่าเสียเรียกตรงเรียกเสีย สวยงาม
สวยครับสวยสวยน่าจะลูกเดียวอ่ะเฉือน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 
พี่ปกกับพี่ปกไม่รู้กันเลย
เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการฟุตบอลไทย เกี่ยวกับการตัดสิทธิ์โควต้า AFC Champions League ทั้งฤดูกาลทีมอย่าง True Bangkok United พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้โควต้า แต่พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ เมื่อกฎถูกตั้งไปแล้ว แล้วท้ายฤดูกาลมันถูกเปลี่ยน ทีมที่ได้อันดับ 3 อย่าง True Bangkok United พูดกันตรงๆก็คือเหมือนเหนื่อยฟรี ความทุ่มเทของพวกเขากลายเป็นเปล่าประโยชน์
ได้นะผมก็เสียใจนะ แต่อย่างน้อยเราสู้มากนะวันนี้อันนี้ผมเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ผมภูมิใจมากนะ
กฎเราไม่มีคำว่ายอมแพ้
True BUFC TV EP นี้ครับจะเป็นการเปิด True Stadium นัดแรกของฤดูกาลเลยบรรยากาศแฟนบอลทั้งสองทีมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมไปเลยครับ
เอาตกลงเอาม่วงเอาแดง ตัวเดียวกัน
สวัสดีครับ
ตัวเดียวกันครับน้องใจ
แฟนบอลเยอะมากครับตอนนี้มาจับจ่ายสินค้าฤดูกาล 2022 ครับ 23 ครับผมชอบสีไหนพี่
อะไรครับ
ชอบสีไหน
ทุกสีเลยครับ
นะครับ มากขึ้นเป็นอย่างมากที่บรรยากาศในช่วง 17 นาฬิกาตรงนี้
เอาครับ แมตช์แรกในบ้านพี่คิดว่าไงบ้างพี่
โอ้ยแมตช์แรกก็ต้อง3แต้มดิใช่ไหมประเดิมหัวด้วยสวยหน่อย
มั่นใจไหมพี่มั่นใจแค่ไหนวันนี้
โค้ชมั่นใจนะแต่ว่าอยู่สนามก็อีกเรื่องหนึ่งนะมั่นใจอยู่ยังไงก็ต้อง3แต้มวันนี้
แฟนบอลพี่ว่าคือคืนไหมวันนี้
มันก็เยอะอยู่นะแต่วันนี้มันจะเป็นวันแม่แล้วก็ฝนมันตกด้วยแต่ไม่ได้หรอกเยอะน้อยมันก็
เต็มที่
อยู่แล้ว
คิดว่าเท่าไหร่สกอร์ก่อน
สกอร์เหรอวันนี้โมต้าลงไหม
ไม่ได้ลงเลย
ไม่ลงก็สัก 2-1 2-1
เฉือน
2-1 2-1 อ่ะ 3-1 3-1 3-1 3-1 3ไปตัด
3-1
3-1 ไปตัดเอง
3-1คนมีผลอยู่นี่
3-1 3-1
พี่ว่าเท่าไหร่ครับสกอร์ 3-0
วันนี้ต้อง3แล้ว 3-0 แล้ววันนี้
พี่ 3-0 ผมให้ 4-0 เลยดีกว่า
ใครยิงบ้างพี่อ่ะ
วันนี้เหรอ
ใครอ่ะพี่ว่าใครยิงบ้างวันนี้
ยังไม่ได้ดูเลย11รายชื่อเลยว่ามีใครบ้างวันนี้
แก๊งบราซิลครบเลย
แก๊งบราซิลเหรอ อ่ะลูกแรกให้ใครดีอ่ะ ถ้าแก๊งบราซิลเหรอแก๊งบราซิล
โมต้าไม่ลงคนเดียว
โมต้าไม่ลงใช่ไหมมามุดลงใช่ไหม
ลงมา
ให้มามุดหนึ่งก่อนแล้วกัน ให้มามุดหนึ่ง อ่ะลูกสองให้เอเวอร์ตัน
นี่มงนะขึ้นมง
ให้เอเวอร์ตันมง
ลูกสามอ่ะลูก
สามอ่ะให้วันเดอร์แล้วกัน
เฮเบอร์ตี้ไม่มีนี่ assist อย่างเดียว
จะ assist อย่างเดียวเพราะนี่ใส่เสื้อวันเดอร์
โอเค โอเคน้องครับ เท่าไหร่พี่สกอร์เท่าไหร่วันนี้
เท่าไหร่ครับ
น่าจะ 2-1
2-1
2-1นี่ 2-1ฝั่งเรายิง 2-1 ใช่ไหมครับ
ใช่
ต้อง3แต้มใช่ไหมวันนี้
วันนี้น่าจะเฉือนครับ
เฉือน
จากสภาพสนามด้วย
นะครับฝนตกมาก่อนเกม
ครับอาจจะสภาพสนามเลยอาจจะแบบดูอันนี้ใช่ไหม
2-1 พอนะ
2
มองกล้องดิมองกล้อง FC เขาเยอะนะเนี่ยคนเดียวคุยไม่ได้เกิดอะไรมาเลย
ของครับ
ครับเปิดไป
เรามาคุยกับกองเชียร์ขอนแก่นยูไนเต็ดก่อนดีกว่าทีมเยือนของเรามากันแล้วครับวันนี้เรามาคุยถึงความพร้อมของเขาดีกว่าว่าเป็นไงบ้างครับวันนี้สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ พี่มากี่คนครับวันนี้พี่
หนึ่งบัสครับผม
หนึ่งคันหนึ่งรถบัส
หนึ่งรถบัสครับผม
50 ชีวิต
หนึ่งรถบัสคือที่ทางสโมสรจัดดูแลมาให้แล้วยังมี ทีมที่
มากันเอง
คนที่อยู่มากันเองจากขอนแก่นหรือว่าจงอางพลัดถิ่นรอบๆกรุงเทพชลบุรีระยองนะครับแถวเพชรบุรีก็จะมากันครับวันนี้สนุกแน่นะครับ
วันพัดถิ่นเราเยอะครับผม
แล้วผู้พี่คิดยังไงครับวันนี้แบบสกอร์นัดแรกเลย
ล่าสุดเรานำ 2-0 เราเจอใบแดงแล้วเสมอ 2-2 กับนี่แหละฮะ
อ๋อใช่ปีแล้ว
ครับเลข 2
ใช่จำได้
แต่นัดนี้ก็ถ้าเรานำ 2-0 แล้วคุณอย่าคิดว่าคุณจะได้แต้มจากเรา
แต่เราไม่มีปัญหาเหมือนนัดก่อนนะที่ไปเยือนไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ไอ้วันเดอร์ไม่เอาแล้วนะ
ทางนั้นต้องไม่เอานะเพราะเป็นของเรานะครับ
พี่คิดว่าสกอร์อะไรครับวันนี้
มิตรภาพครับ
เสมอ
ครับ
นัดแรกเสมอเลย
เสมอครับเราไม่เอามาก แล้วเราไปเอาคืนที่บ้านแล้วกัน
โอเคพี่ของครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ เขาบอกว่าเสมอผมว่าเราชนะครับผมขิงซะแล้วแม่ นักบอลเราทยอยมาแล้วครับสองคนแรกครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็เสรานนท์ครับผมสวัสดีครับโอ้โหกว่ามันจะมาเสียเข้ามาเองได้ ตื่นเต้นไหม
เอานะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสีย
เขากล้องมาเนี่ย
ผมถือให้ไหมครับ
เสียงเขากล้องมาเนี่ย
เสียงเขา ให้ผมถือกระเป๋าให้ครับเสีย
เรียกตรงเรียกเสีย
ถ่ายเดี๋ยวลงเลยลงเลย เขาทำทางก็ไม่ยอมเข้าดู เสื้อใหม่กางเกง กางเกงก็ใหม่ แฟนคลับเรา ครับ
เบียร์ ขายดียัง ขายดียัง
Yes. มั่ว พูดไปเรื่อย
อ่ะสมมติ หนองบัว
เฮ้ยบียูดิในหนองบัว
เรานี่นะ
เต็มร้อยยัง ร่างกายไม่มีปัญหาตัวจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อีกเหรอ
เพื่ออะไร
อยากรู้ ขอหนึ่งซิงเกิลไม่พอไหม
ใครอ่ะอ๋อไปมอบรับมอบ
นี่ ติดหล่อซะแล้วไปมอบเสื้อโอ้โหเสี่ยหมีสวัสดีครับเสี่ย
เราไปรับเสียงแต่ที่รถเลยเว้ย
เราต้องดูแลเขาหน่อยช่วงนี้ ของจริง นี่มาทำอะไรเนี่ยที่เขาประมูลไป
120
ยังไม่ดูเลย
ยังไม่ดูเลย
ใช่ยังไม่เห็นเลย
ได้ครับผมได้ครับ บอกเขาโอนเงินไหมผมแล้วผมไปประมูลเสื้ออีกทีหนึ่ง
อ๋อพูดกันเลย <laughs> ช่วย
กลัวได้น้อยอะไร
อ๋อกลัวอายเขานี่เรื่องจริงนะเนี่ย
เรื่องจริง
เล่นไปเลยเนี่ยครับนี่
ก็ได้ครับ
69
ขยับซ้ายนะครับโอเคเยอะไปครับ โอเคครับ
สวยงาม
ขอกล้องออกมานะ
How you feel first game in our home?
Yeah. Feel amazing.
Amazing.
I feel like first game in my life.
โม้เปล่า มั่ว เป็นครั้งแรกครับที่ผมจะขึ้นมาดูฟุตบอลฝั่ง กองเชียร์ทีมเหย้าครับบรรยากาศการเชียร์เป็นยังไงครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับวันนี้ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับไม่เคยมาดูครั้งแรกเลยเนื่องจากเมื่อก่อนก็อยู่ในสนามอย่างเดียวครับผม นักบอลมาพอดีแล้วครับ ซื้อเสื้อมาแล้วตัวใหม่เป็นไงบ้างครับเสื้อสวยไหมครับ
สวยครับสวยสวย
คิดว่าสกอร์นี้จะเป็นยังไงครับ
เอาแบบเป็นกลางก็น่าจะลูกเดียวอ่ะ
เฉือนเฉือน
เฉือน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 เรานี่เฉือนเฉือนแต่เราแพ้ฝนด้วย
นั่นน่ะดีฝนตกก่อนเกมพอดี
ใช่ใช่
แต่ไงก็คว้า3แต้มนัดแรกในบ้านนะครับ
แต้มครับต้อง3แต้มต้อง3แต้ม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เรียบร้อยเทคโทรมาไม่ได้รับ มัวแต่วุ่นอยู่
เคลียร์
แต่ว่าโกเด็กเขาปั้นขึ้นมานิดหน่อยเลย แต่แย่งได้
<laughs>
จบแล้วครับวันนี้เปิดบ้านชนะขอนแก่น 2-0 สุดยอดครับแข้งเทพของเรา
Yeah! 3 points, man! Let's go!
เช็ค ให้ผมมาเลยปีกซ้ายวิ่งเต็ม พี่เห็นพี่ปกความเร็วพอๆกับเองเลย
เองลูกนั้นเอง
เป็นไงเนี่ยลงนัดแรกเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
จะดีใจข้ามมึง
ทำไมลูกนั้นจ่ายพลาดแล้วยิ้มเลยหันมายิ้มเลย
จะให้พี่ปกอะพี่ปกไม่รู้กันเลย
แล้วหันมายิ้มแฉ่ง
เขินเขินดิ
มานี่ดิ เป็นไงบ้าง
วินาทีสุดท้ายเลย จังหวะเช็คอะ
ไปล้ำไงละบอลเด้งออกมาเองอยู่แล้วอ่ะ
เบิร์ดอยู่แล้ว
คนทำประตูแรกของไทยลีกฤดูกาลนี้
ใช่
ขอบคุณครับ
เอาอีกนะตั้งแต่
โอนทางมันออกที่ทางมันออกไปเป็นโอนโก
เอาไง เอาจริงนะยิงตั้งแต่ยิงแบงคอกมาแต่ลูกนี้ลูกแบบก้องแก๊งมากเลยนะ
ตลอดเลยนะ
แต่ละลูกแบบ
โควต้าปีละลูกพอ
ลงนัดแรกตื่นเต้นป่ะ
นิดหน่อยพี่นิดหน่อย สามแต้ม ได้3 แต้มอ่ะ
Let's go guys! Hey!
One, two, three.